สวัสดีค่ะ มาเด้อ มื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกแซ่บๆ ค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้มีลาบปลาดุก มีไก่ย่าง มีหมูแดดเดียว มีผักลวกเป็นบรอกโคลีเนาะค่ะ แตงกวา ผักสด มากินนำกันค่ะ มื้อนี้แซ่บๆ อีกสองอย่างสามอย่างค่ะ เป็นเมนูสุขภาพนะคะ กินกับ ไม่กินข้าว กินผักให้มีประโยชน์ กินผักให้เป็นยา คือเพิ่นว่าเนาะค่ะ ผลไม้มีมะม่วงสุกค่ะ มื้อนี้จัดมะม่วงสุกมากินนำกันเด้อค่ะ สุผู้สุคนแซ่บๆ นำกัน ทั้งผักสดทั้งผักลวกแล้วค่ะ ไก่ย่าง บ่ได้กินไก่ย่างดนละ มื้อนี้อยากกินไก่ย่างค่ะ ก็เลยจัด ลาบปลาดุกนี่ขาดบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่ามันต้องกินกับผัก แซ่บๆ นำกันค่ะ มาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวนำกันค่ะ กินข้าวไม่เห็นหน้ากันอีกแล้ว ชีวิตบ้านๆ เนาะค่ะ อาหารกับบ้านๆ แซ่บๆ ค่ะ ลาบปลาดุกค่ะมื้อนี้ กินกับผักลวก กินผักให้มีประโยชน์ กินไก่ย่างหมูแดดเดียว พยายามบ่เฮ็ดคลิปยาวหรอกค่ะ เพราะว่าเบิ่งคลิปสั้นๆ ไปเนาะค่ะ มื้อนี้แดด แดดจริงเนาะ บ้านนี่ก็สิเป็นมีฝนฟ้าฮ้อง สภาพอากาศก็ลมเย็นๆ เอาแน่เอานอนบ่ได้สภาพอากาศกรุงเทพ เอาอยู่วะส่งของ เบิดมื้อค่ะ ทำงานอยู่บ้าน เอกสารมาส่งเบิดมื้อ รถก็แล่นตลอดในซอย มื้อนี้ไคแน่บ่ได้ยินเสียงหมาเสียงไก่ขัน ไก่ย่างค่ะ แซ่บๆเนี่ย อบแล้วจั่งเอาไปย่าง เข้าเตาอบก่อนแล้วก็เอาไปย่าง มันหอม เพื่อนคนว่ากินบ่กินข้าวนี่คืออยู่ได้ ความเคยชินค่ะ มนุษย์เราเป็นสัตว์กินพืช ศูนย์บำบัดเพิ่นก็สิบอกอยู่แล้วว่ามนุษย์เป็นสัตว์กินพืช สัตว์ที่กินเนื้อคือสัตว์ที่เป็นนักล่า พวกเสือ พวกราชสีห์ พวกเสือดาว เสือโคร่ง บ่เข้าใจคือกัน ในพระไตรปิฎกเป็นหยังพระพุทธเจ้าเพิ่นจั่งห้ามภิกขุฉันเนื้อ เนื้อ 10 อย่าง คนเฮาเอามาสู่กินเจว่ากินเนื้อสิได้บุญ บ่แม่นเด้อค่ะ ใน 10 อย่างพระพุทธเจ้าห้ามนี่ก็ตั้งแต่เนื้อ เนื้อช้าง เนื้อม้า เนื้อเสือโคร่ง เสือเหลือง เสือ ไอ้หยัง ราชสีห์ เนื้อหมี เนื้องู เนื้อม้า เนื้อมนุษย์ 10 อย่างที่พระพุทธเจ้าห้าม ห้ามภิกขุเด้อค่ะ บ่ได้ห้ามอุบาสกอุบาสิกา เพราะว่าอุบาสกอุบาสิกานี่ยังอยู่ครองเรือน แต่พระองค์ห้ามสงฆ์สาวกของพระองค์ซื่อๆ กินแล้วก็มีแนวมาเว้าให้ฟัง ฟังเป็นประดับความรู้เนาะค่ะ ว่าพระพุทธเจ้าห้ามภิกขุฉันหยัง หมู่เฮานี่กินได้เบิดทุกอย่าง หมู่เฮาเป็นฆราวาส แต่พระองค์เพียงแต่บอกว่า ให้กินอาหารที่ย่อยง่าย อย่ากินหลาย กินเพื่อบ่ให้อึดอัด อาพาธก็สิน้อย คือความเจ็บป่วยก็สิน้อย เนื้อเพิ่นบ่ได้ห้ามอยู่แล้ว มนุษย์ เพิ่นห้าม <coughs> สงฆ์สาวกเพิ่นแค่นั้น เพราะว่าสงฆ์สาวกเพิ่นเป็นพระอรหันต์เนาะ เพิ่นดับภพดับชาติได้เบิดแล้ว แม้แต่อาหารเพิ่นก็บ่เห็น ให้มองเห็นโทษในการฉัน ยาวแล้วค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะ มาเว้าให้ฟังมื้อละเล็กละน้อย ฮู้ถึงว่าพระพุทธเจ้าสอนแบบใด ไก่ย่างก็แซ่บแซ่บ ที่ห้ามเพราะว่าพระเทวทัตไปขอปกครองสงฆ์ซื่อๆ ดอก ขอบ่ได้ก็เลยให้พระพุทธเจ้าบัญญัติ แต่พระองค์บ่บัญญัติ ก็เลยตรัสแค่ว่าสงฆ์สันน่ะ เว้นจากอาหาร 10 อย่างน่ะที่เพิ่นบัญญัติขึ้นมาว่าแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอ เพิ่นว่า มีแต่แนวแซ่บๆ กินจั่งซี้ก็อิ่มแทนข้าวแล้วค่ะ ต้องไปกินข้าวอิ่มแล้ว เมื่อกี้เพิ่งเว้าไปอยู่หยกๆ มื้อนี้บ่ได้ยินเสียงนก <coughs> มาแล้ว นกเขา คือกินข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เสียงนกเขาฮ้อง นกเขาขัน แดดดีคัก ลาบปลาดุกก็แซ่บ ไก่ย่างก็แซ่บ <laughs> มะม่วง มีกินตลอดปีเลยค่ะ มะม่วง จบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ คนทุ่งกุลาพากิน สวัสดีค่ะ